สวัสดีค่ะ เฌอเอม ชญาธนุส ศรทัตต์ MUT 82 ค่ะ เอมเป็นคนเดียวที่พูดไม่ชัด เพราะว่าเอมมีรูปปากที่ผิดปกติตั้งแต่เกิด และเอมเคยประสบอุบัติเหตุ จนเสียฟันหน้าไปถาวร แต่เอมคิดว่าความบกพร่องในชีวิตของเรานะคะ มันไม่ใช่สิ่งกีดขวางต่อความฝัน แล้ววันนี้เอมมีเสียงที่จะพูด เพราะเอมอยากบอกทุกคนว่าแม้เราจะเกิดมาด้วยข้อจำกัด แต่มันไม่ใช่ข้อจำกัดในความสามารถของเราค่ะ
Keyword ค่ะ
หยุดค่ะ
เริ่มค่ะ
เอ็มคิดว่านี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของมนุษย์ค่ะ เพราะว่าเราจะทำอะไรไม่สำเร็จเลย ถ้าเราไม่มีโอกาส ชีวิตของมนุษย์คือการหาโอกาสและการทำให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งนั่นมัน apply กับทุกวงการ และปัจจุบันยังมีคนอีกมากที่ไม่ได้รับโอกาส เอ็มคิดว่านี่คือสิ่งที่เราต้องร่วมมือกันให้ เพราะบางครั้งมันไม่ได้มาจากภาครัฐ มันไม่ได้มาจากสังคม แต่มันมาจากความเมตตาค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากตัวเรา มันเป็นแค่ความใจดีอันเล็กน้อย ที่มันจะสร้างผลประโยชน์สร้าง
กรรมการมีคำถามไหมคะ มีสองท่านค่ะ ดรต้องเริ่มก่อนเลยค่ะ
สมมติเฌอเอมขึ้นไปยืน สามคนสุดท้ายที่เวที MU ใหญ่ แล้วเขาถามเรื่อง Black Lives Matters
ค่ะ
และถามถึง perspective ของเราภายใน 30 วิ จะตอบว่าไงครับ
หนูคิดว่านี่เป็นการก้าวกระโดดทางการเรียกร้องสิทธิต่อชาติพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ เพราะว่าเขามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ซึ่งเมื่อหนึ่งชาติพันธุ์ทำได้แล้ว เอมคิดว่านี่จะเป็นก้าวต่อไปสำหรับชาติพันธุ์อื่นค่ะ ที่เราจะมีสิทธิเท่าเทียมกันไม่ว่าเราอยู่ส่วนไหนในโลกก็ตามค่ะ
ขอเชิญดรก่อนค่ะคุณหมอ
ค่ะ
จากสถานการณ์โควิดนะครับ มีสถิติคนเชื้อสายเอเชียเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายมากขึ้น อย่างมีนัยสำคัญเลยในยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับเฌอเอมมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรแล้วคิดว่าเรื่องนี้มันจะแก้ปัญหาได้ยังไงครับ
ค่ะ ในฐานะที่เอ็มเป็นนางแบบจากมิลานนะคะ และเอ็มก็ประสบเรื่องนี้ด้วยตัวเองค่ะ คือเคยเกือบถูกต่อย เพราะว่าเป็นคนเอเชียตอนที่อยู่มิลานแฟชั่นวีค คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ด้วยความเข้าใจว่าชาติพันธุ์นั้นไม่ได้เกี่ยวกับอุปนิสัย หรือว่าความรับผิดชอบซะทีเดียว การแพร่ระบาดของโรคเมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะ มันไม่สามารถโทษใครคนใดคนหนึ่งได้ เพราะเมื่อเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน เราติดกันหมดค่ะ
เชิญค่ะพี่จรีค่ะ การ์ดตกติดแน่นอน เชิญค่ะ
ค่ะ คุณจะเปลี่ยนใจไม่ลงคะแนนเสียงให้แก่ผู้แทนสมัครทางการเมืองที่ตั้งใจทีแรกว่าจะเลือกเขาเพียงเพราะว่าไปทราบว่าเขาสวมเขาให้คู่สมรสหรือเปล่าคะ
หนูเปลี่ยนค่ะ เพราะเอ็มเชื่อว่าความซื่อสัตย์ในพื้นฐานชีวิตคู่นะคะ มันคือพื้นฐานของทุกอย่างค่ะ ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์กับเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะคนที่สำคัญกับเรามากที่สุดในชีวิต มันยากที่เราจะซื่อสัตย์กับคนที่เราจำเป็นต้องรับใช้ค่ะ และหัวใจของนักการเมืองนะคะ คือการรับใช้ประชาชนค่ะ นั่นคือเกียรติภูมิของความเป็นนักการเมือง ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่หนุ่มค่ะ
สวัสดีครับ
ทางไหนคะเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฌอเอม เห็นมาตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วว่าบุคลิกเนี่ยเป็นนางแบบเป๊ะเลยเพราะเป็นนางแบบอาชีพมาหลายปี
ค่ะ
เราจะปรับ เปลี่ยนตัวเองเป็นนางงามได้ยังไง แล้วก็มีวิธีการฝึกซ้อมตัวเองยังไง
โหอย่างแรกเลยนะคะ ตอนนี้หนูตื่นเต้นมากค่ะ เป็นสิ่งที่ยากจริงๆค่ะการตอบคำถาม ก็อย่างแรกคือฝึกไม่ให้ตื่นเวทีนะคะ เพราะว่าต่างจากรันเวย์ แต่ในส่วนของการเดิน เอ็มคิดว่าการเป็นนางแบบนั้นเป็นจุดเด่นของเอ็มค่ะ เพราะว่านางงามไม่ควรจะเหมือนกันหมด ที่สำคัญคือผู้หญิงทุกคนไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเรามีตัวตนที่แตกต่าง ความสามารถที่แตกต่าง เราควรจะโชว์สิ่งนั้น แต่ทำให้คนดูสบายตาค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปขอเชิญคุณน้ำฝนค่ะ
หนูจะมีมุมมองในด้านของ attitude ค่อนข้าง strong ใช่ไหมคะแต่ครูอยากถามอีกด้านหนึ่งอะค่ะว่า
ค่ะ
หนูเป็นคนตลกไหมคะ แล้วก็ถ้าหนูเป็นคนตลกหนูคิดว่าอะไร หนูตลกตรงไหนอะ
ครูเห็นมาจากไหนเหรอคะ <laughs> คือเอ็มไม่แน่ใจค่ะ มีหลายคนบอกว่าเอ็มเป็นคนตลก คือตลกมาจากข้างในค่ะ ตลกที่จังหวะค่ะ เอ็มคิดว่าสุนทรียศาสตร์ที่แท้จริงนะคะ แบบ sense of humor เนี่ย มันคือจังหวะที่เราเล่นแล้วคนรู้สึกว่า มันออกจากความเครียดได้ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามค่ะ เพราะว่านี่มันคือรสนิยม ขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวนะคะ มีพี่มีค่ะ เชิญค่ะ คุณมิลินค่ะ
อ๋อ
ในฐานะที่คุณเอมเป็นนางแบบมาก่อนนะคะ คิดอย่างไรกับคำพูดที่ว่าเสื้อผ้าเป็นของนอกกาย แล้วก็ เป็นเรื่องแฟชั่นเป็นเรื่องไร้สาระคะ
เอ็มคิดว่าไม่มีอะไรที่เราชอบเป็นเรื่องไร้สาระนะคะพี่มิลิน คือสิ่งที่เราชอบอะเราให้คุณค่ากับมัน ถ้าเรามีแล้วเราไม่ลำบากเราสะสมได้ค่ะ ส่วนเสื้อผ้าเป็นของนอกกายนั้น คือมันอยู่บนตัวเอ็มนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันจริง แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ express ความเป็นตัวเราบุคลิกภาพของเรา เพราะฉะนั้นมันคือสื่อค่ะ มันไม่ใช่เพียงของนอกกาย ขึ้นอยู่กับว่าคุณให้คุณค่ามันหรือไม่
เชิญเมื่อกี้มีพี่เชอรี่ใช่ไหมคะ เชิญค่ะ
เคยมีคนบอกไหมคะว่ารูปร่างดูเป็นนางแบบมากเกินไปที่จะมาประกวดนางงาม
เคยมีค่ะพี่เชอรี่แล้วก็มีแต่คนบอกว่าเอ็มผอมเกินไป หรือเอ็มพยายามที่จะผอมเพื่อเป็นคนที่ดูสวย สวยแบบพิมพ์นิยมอะค่ะในสายตาคนทั่วไป แต่ความจริงแล้วนี่เป็น body shaming นะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนอ้วนเสมอไป เพราะเอ็มผอมตั้งแต่เกิด เอ็มเคยพยายามจะกินเพื่อให้คนอื่นสบายใจแล้วเอ็มก็อ้วกออกมา ซึ่งเอ็มกลับรู้สึกว่าในเมื่อเรามี body type หลายแบบอะค่ะ มันผิดที่คุณค่าที่เราให้ แต่ไม่ได้ผิดที่สิ่งที่คนเกิดมาเป็นค่ะ
ต่อไปเมื่อสักครู่ใครนะคะ
ค่ะ
อาจารย์เชิญค่ะ
โอเคถ้าย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ได้ทั้งไทยและโลกอะนะคะ แล้วน้องเฌอเอมต้องเจอใครสักคนหนึ่ง อยากเจอใครแล้วจะคุยอะไรกับเขาเพื่อทำให้โลกปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
อันนี้เอ็มอาจจะไม่ได้มีความรู้ที่ลึกมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์ แต่เอ็มอยากพบ นิโคลาเทสลาค่ะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องกระแสไฟฟ้านะคะ แล้วเขาเคยอยากให้ไฟฟ้าเป็นพลังงานอิสระ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราวางที่ชาร์จแบตวางมือถือปุ๊บ มันไหลในอากาศ มันชาร์จได้เลย เราไม่ต้องเสียเงินค่าไฟ แต่ปัจจุบันการบริหารรัฐทำให้เราต้องจ่ายเงินส่วนนี้ค่ะ เพราะว่าพวกเราใช้และร่วมรับผิดชอบด้วยกัน แต่เอ็มอยากถามว่ามีแง่มุมไหนไหมที่เขาจะทำให้มันฟรี และทุกคนได้ผลประโยชน์โดย
เชิญน้องชามค่ะ
ค่ะ
I feel like we already asked you so many questions. So is there anything else that you would like to tell us about yourself?
Well, first, my English is not that good, but I would like to try. Once I become a Miss Universe Thailand, I have to practice on my English because that's the national language. But I don't think it's important to speak a language that is popularity speaks it, because we are different in culture and we should be proud to present it.
I think your English is really good.
And your microphone isn't working.
เมื่อกี้พี่ชามชมว่าภาษาอังกฤษหนูดีมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ หนูตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ มีคำถามอีกเมื่อสักครู่นี้น่าจะมีคำถามจากด้านนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ ในฐานะที่จะไปประกวด Miss Universe อะครับ จะต้องเป็น spokesperson การพูดไม่ชัดของเฌอเอมนะครับ จะเป็นอุปสรรคในการประกวด Miss Universe บนเวทีแม่ไหมครับ
เอ็มคิดว่าหนึ่งนะคะว่าตามความเป็นจริงเรามีเวลาค่ะหลังจากที่เราเป็น Miss Universe Thailand กับอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นความพยายามแก้ไขจุดบกพร่องของเอมเพื่อที่เอมจะก้าวข้ามไปเป็นสิ่งที่เอมอยากเป็น แต่เอมไม่อยากให้จุดเนี้ยทำให้คนอื่นที่มีความบกพร่องหรือความพิการแต่กำเนิด รู้สึกว่ามันผิด Like, is it bad to born unlucky? I think it's not. เพราะฉะนั้นเอ็มแก้ไขให้ดีที่สุดในบริบทของเอมค่ะ แต่เอ็มไม่อยากทำให้ใครรู้สึกด้อย
ขอบคุณค่ะ พี่ณค่ะ เชิญค่ะ
และ
พอบอกว่ามีเวลาเยอะถามกันใหญ่เลยนะคะ เอาละค่ะ พี่ณเชิญค่ะ
โอเคหนูเป็นคนแรกที่พี่ถาม
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ภาษาที่หนูอยากจะพูดกับพี่คือภาษาอะไรคะ
ภาษาไทยค่ะ นั่นเพราะว่าเราเป็นคนไทย และอันนี้เอ็มเคยให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเราไม่ได้พูดอังกฤษได้ทุกคนถูกไหมคะ เมื่อเราเป็น Miss Universe Thailand แน่นอนเราต้องพูดภาษาไทย เพราะเราอยากให้คนที่ได้ยินเราเข้าใจและรับรู้ในครั้งแรกที่ได้ฟัง หากว่าคำพูดของเอมเปลี่ยนชีวิตเขา ให้กำลังใจเขา มันไม่ควรเป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ พี่บงค่ะ
หนูไม่ได้มี ญาติหรือ เนื้อเลือดเนื้อของความเป็นฝรั่งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ คุณแม่เป็นคนเชื้อสายจีนค่ะ คือครอบครัวเนี่ยอพยพมาจากไหหลำค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าพอเราเกิดเป็นคนไทยอะค่ะ as in แบบสังคมมันหล่อหลอมเรา เอ็มเชื่อว่าความเป็นไทยอะมันอยู่ในตัวเรา แล้วนั่นทำให้เราแตกต่างจากนางงามชาติอื่นๆที่เป็น Asian เหมือนกันค่ะ
ที่ถามคือทำไมหนูมี character บุคลิกอะไรแบบหลายอย่างที่ดูเป็นฝรั่งอ่ะ
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่าเอ็มทำงานมาหลายประเทศค่ะ ก็มีทั้งที่ทำงานแบบไปกลับนะคะ คือไปเดิน fashion week หรือว่าทำเป็น job แล้วก็ไป placement ค่ะ นั่นคือเราต้องไปอยู่ขั้นต่ำ3 เดือนค่ะ เพื่อเข้าใจตลาด แล้วก็ทำงานในรูปแบบที่เขาต้องการ ซึ่งมันคือการทำให้เราเข้าใจความเป็นประชากรโลกค่ะ
อ๋อทำเสียงแมวได้อ่ะแม่ปุ้ยอยากได้ฟังเสียงแมวเหรออ่ะลองค่ะ
มันเป็นความสามารถพิเศษที่เอ็มภูมิใจมากค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ ตอบจะประมาณ 18 คำถามแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ